สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับวันนี้สวัสดียามเช้าครับอากาศค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งสบายเลยนะครับแจ่มใสมากๆวันนี้แดดออกนะครับหลายวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานะครับเนิ่นนานมาแล้วเนาะนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับเพชรก็จะได้มาทำคลิปนะครับวันนี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนๆนะครับมาเปลี่ยนกระถางให้กับเจ้าตัว มอนเตอร่านะครับเป็นมอนเตอร่าด่างนะครับซึ่งเพชรเนี่ยเพาะไว้ประมาณสัก1 เดือนกว่าๆแล้วครับเพื่อนๆนะครับก็ได้เวลาแล้วแหละนะครับรากเขาเนี่ยเริ่มแทงออกนอกกระถางแล้วนะครับก็ได้เวลาที่จะเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วก็เปลี่ยนดินให้เขาแล้วนะครับอันนี้ก็เพชรหวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับมือใหม่หลายๆคนนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าแต่ละสูตรแต่ละเทคนิคเนี่ยของแต่ละคนก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นอันนี้เป็นสูตรเนี่ยครับที่เพชรใช้นะครับประสบการณ์ที่ได้ปลูกมอนเตอร่ามาอะไรประมาณนี้นะครับก็เอามาพูดเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับทีนี้มาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นเพชรขอแนะนำวัสดุปลูกก่อนนะเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเพชรอาจจะต้องเอื้อมนิดนึงนะครับวัสดุปลูกมีอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยที่ เราจะใช้นะครับอันนี้เยอะที่สุดเลยนะแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงรู้อยู่แล้วนะครับสำคัญมากก็คือเจ้าเปลือกมะพร้าวสับนะครับเปลือกมะพร้าวสับเนี่ยสำคัญมากเลยนะกับเจ้ามอนเตอร่านะครับบางคนเนี่ยอาจจะใช้เปลือกมะพร้าวสับเนี่ย 100% เลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยเพชรก็ ใช้นะครับตัวนี้เอาไปแช่น้ำก่อนนะเพื่อนๆนะครับเอาไปแช่น้ำก่อนให้เขาเนี่ยขับสารบางตัวเช่นพวกสารเทนนินสารควาดสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาออกก่อนนะครับแช่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้อันนี้เพชรใช้เยอะครับเพื่อนๆเพชรจะใช้เป็นหลักเลย5ส่วนนะครับใช้เปลือกมะพร้าวสับ5ส่วน นะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นตัวแกลบหมักนะครับอันนี้ก็เพชรพูดประจำอันนี้ทำเองนะครับแกลบดิบแกลบดำแล้วก็มูลวัวผสมคลุกเคล้าแล้วก็หมักไว้มากกว่า1เดือนนะครับอันนี้จะเป็นแกลบหมักเพชรจะใช้น้อยไม่เยอะครับเพื่อนๆอันนี้เพชรใช้แค่1ส่วนเองนะครับใช้1ส่วนนะครับ ต่อมานะครับเป็นมูลไส้เดือนครับเพื่อนๆอันนี้ก็ทำเองอีกเหมือนกันนะครับมูลไส้เดือนเนี่ยเพชรใช้1ส่วนนะครับแล้วก็ มีอันนี้วัสดุสำคัญครับมีวัสดุ4อย่างเท่านั้นเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันอันนี้จะเป็นตัว ขุยมะพร้าวผ่านการแช่น้ำแล้วเหมือนกันขุยมะพร้าวเนี่ยเพชรก็จะใช้1ส่วนเหมือนกันเพื่อนๆนะครับก็มีอะไรบ้างทวนอีกรอบนะ1ก็จะเป็นเปลือกมะพร้าวสับนะครับ5ส่วนเลยนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็จะมีมูลวัวนะไอ้โทษทีครับมูลไส้เดือน1ส่วนแล้วก็จะมีแกลบหมักเมื่อกี้นะ1ส่วนแล้วก็จะมีขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วอีก1ส่วนนะครับรวมเป็น4ส่วนวัสดุนะครับจำง่ายครับนะครับเปลือกมะพร้าวสับ5ส่วนนอกนั้น1ส่วนหมดเลยมีมูลไส้เดือนนะครับมีขุยมะพร้าวแล้วก็ มีแกลบหมักนะครับวัสดุปลูกทั้ง4ชนิดนี้จะช่วยให้ต้นมอนสเตอร่าของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาวัสดุปลูกนั้นคลุกเคล้านะครับแต่เพชรขอลัดขั้นตอนนะเพื่อนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ก็จะได้ วัสดุปลูกประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมจะมีความโปร่งแล้วก็ร่วนซุยมากๆนะครับอันนี้ นะครับทีนี้ ง่ายๆเพชรได้เตรียมไว้แล้วครับเพื่อนๆมอนสเตอร่าที่จะเดี๋ยวเพชรขอซูมกล้องลงข้างล่างนะ ขอโทษทีเพื่อนๆเมื่อกี้พลาดเลยนะครับเพชรไปกดโทรศัพท์ผิดนะครับ กดกล้องให้ต่ำลงเนี่ยนะครับแต่ไปกดปุ่มปิด <laughs> นะครับคลิปก็เลยตัดไปสืบเนื่องจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวต้นมอนสเตอร่าที่อายุประมาณน่าจะได้สักประมาณเดือนครึ่งแล้วครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นมอนสเตอร่าด่างนะเพชร F เมล็ดมานะครับ F เมล็ดด่างมาเขาบอกว่ามาจากต้นแม่พันธุ์ที่เป็นด่างล้วนๆเลยนะครับเป็นด่างจริงๆอ่ะแต่พอปลูกไปปลูกมาเพื่อนๆดูดินะครับนะครับออกเป็นอันนี้ประมาณ50กว่าเม็ดนะครับเพื่อนๆ50กว่าต้นนะครับมีด่างอยู่ต้นหนึ่งเพื่อนๆดูนะครับ <laughs> อันนี้ติดด่างมาต้นเดียวนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับเพชรก็รู้สึกชื่นใจละให้ได้ด่างสักต้นก็ยังดีแต่เขาเจ้าของเขาบอกว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็พวกด่างอะไม้ด่างเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันสายลุ้นนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับเขาบอกว่าอันนี้ยังมีโอกาสด่างอีกนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาบอกว่าใบ6ใบ7อ่ะนะครับบางคนเนี่ยไปด่างใบที่6ใบที่7บางคนเนี่ยนะครับบางเมล็ดเนี่ยบางคนว่าบางเมล็ดเนี่ยนะครับงอกออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะด่างเลยนะครับแต่ถ้าไม่งอก ออกมายังไม่ด่างก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับอันนี้เป็นรู้อยู่แล้วนะครับกระแสไม้ด่างก็สนุกตรงที่ได้รอลุ้นนี่แหละครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะให้มาดูนะครับวิธีสังเกตนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะย้ายมอนสเตอร่านะครับลงปลูกได้จริงๆแล้วอายุประมาณ1เดือนขึ้นไปเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะเอาแยกกระถางนะครับลงปลูกในกระถางที่ใหญ่กว่าได้แล้วนะครับแต่บางคนบอกว่าถ้ามีวิธีสังเกตอย่างอื่นไหมนะครับวิธีสังเกตง่ายๆครับถ้าเมื่อไหร่เพื่อนๆที่รากเขาเนี่ยเดินออกนอกกระถางแล้วอันนี้เพื่อนๆเห็นนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับ อันนี้นะ เนี่ยนะครับมีรากอยู่ 2-3 รากนะมุมนี้ด้วยครับมีอยู่3รากออกนอกเริ่มเดินออกนอกกระถางแล้วแล้วก็หลอดใหม่เนี่ยก็จะออกประมาณเกือบ3หลอดแล้วครับ2หลอด3หลอดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับก็ถือว่าเขาเนี่ยได้เวลาแล้วครับที่คือรากการที่รากเขาเดินออกข้างนอกแสดงว่าเขาอยากที่จะหาอาหารเพิ่มละนะครับอยากได้รับสารอาหารมากกว่านี้ละนะครับเราก็จะต้องย้ายน้องเขาออกนะครับอันนี้ นะครับอันนี้ที่เพชรจะทำเป็นแค่การ ให้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆนะครับให้สำหรับคนที่ มือเก่าก็ไม่ต้องแล้วให้สำหรับมือใหม่ก็แล้วกันนะครับกระถางที่เพชรจะใช้เนี่ยเปลี่ยนจากอันนี้จะเป็นลืมบอกเมื่อกี้ที่เราเพาะไว้ประมาณ2นิ้วนะครับถ้าใครที่ติดตามรับชมคลิปของเพชรตลอดเนี่ยก็แน่นอนน่าจะเคยดูวิธีการเพาะแล้วเมล็ดมอนสเตอร่าไม่ว่าจะเป็นด่างหรือไม่ด่างเพาะเหมือนกันครับอันนี้จะเป็นด่างหมดเลยแต่ออกมาไม่ด่างนะครับ แล้วก็ กระถางที่เราจะใช้เปลี่ยนเพชรจะใช้4นิ้วเพื่อนๆนะครับอันนี้ช็อปจาก Shopee มานะครับจะเป็นกระถางขนาด4นิ้ว นะครับก็เป็นกระถางดำทั่วไปครับ โอ้ย นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพชรจะเอาลงก่อนนะแล้วเราก็จะยกมาทีละกระถางนะครับ ไม่ต้องยกลงก็ได้ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เอา ชื้อขึ้นมา นะครับกระถางของเรา เพชรจะไม่ลองอะไรนะครับเพื่อนๆปกติเนี่ยเพชรจะลองด้วยขุยมะพร้าวหรือว่าไอ้ไม่ใช่มะพร้าวสับหรืออะไรก็ได้แต่อันเนี้ยเนื่องจากวัสดุปลูกของเราเนี่ยมันมีความเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีความเหนียวแล้วก็ประสานกันดีนะครับเพชรก็เลยไม่ลองกระถางอะไรเลยนะครับก็ใส่ไปเลย เกษตรต้องลุยครับเพื่อนๆนะครับต้องเลอะอุ้ย อย่าเพิ่งใส่เยอะ <laughs> ลืมไปนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับก็ใส่ประมาณครึ่งกระถางก่อนนะครับใส่ประมาณครึ่งกระถางก่อนครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ เอาเจ้ามอนเตล่าเมื่อกี้นี่แหละนะครับที่ อันนี้ต้นใหญ่ไปขอต้นนี้ก่อน นะครับก็มีวิธีการเคาะก็จะใช้เคาะหน่อยหนึ่ง เนี่ยเพื่อนๆนะครับเคาะออกมาได้เลยครับเขาก็จะประสานกันดีเพราะว่ารากเขาเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับรากมอนเตล่าเนี่ย ดีมากๆเลยรากเดินดีนะครับก็วางลงไปเลยครับเพื่อนๆ นะครับจัดทรงให้อยู่ตรงกลางๆนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็ใส่ไป เริ่มจะไม่กลางแล้วครับเพื่อนๆเริ่มจะไม่กลางแล้ว เขี่ยเอียงไปทางหนึ่งทางใดแล้วครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าต้นมันเอียงหรือว่า เบี้ยวไปทางใดทางหนึ่งอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถเอาไม้มาเสียบค้ำได้นะครับเดี๋ยวเพชรก็จะใช้ไม้ต้นเล็กๆอย่างนี้ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะเพื่อนๆนะครับค้ำเขาไว้ให้ต้นตั้งตรงแบบเนี้ย นะครับ เสร็จไปหนึ่งต้นครับ มาถึง พระเอกของเราบ้างนะครับพระเอกของเราเป็นตัวด่างนะครับ นะ น่าเอ็นดูจริงๆเลย50กว่าต้นออกด่างต้นเดียว นะครับลืม เราต้องใส่ อันนี้ก่อน นะครับบางคนเนี่ยเพื่อนๆใช้ถ้าสมมุติว่าไม่แน่ใจนะใช้วิธีลองกับอันนี้ก่อนก็ได้ครับก่อนที่จะเอาต้นเขาออกมาเนี่ยลองประมาณนี้ถ้ามันเนี่ยนะครับอย่าให้เสมอก็คือ ขอบดินที่อยู่ในกระถางเนี่ยต่ำลงกว่ากระถางใหญ่ที่เรา นะครับเนี่ยต่ำกว่าขอบกระถางใหญ่นิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้คือใส่ดินเนี่ยไม่ต้องให้เต็มกระถางนะครับขอบนี้ก็ได้ที่มันเป็นขอบสูงสุดของกระถางใหญ่ที่เราเปลี่ยนให้เขาอะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับเทาะออกมา อันนี้เพชรจะเทาะอุ้ยอันนี้ออกง่ายครับ อุตส่าห์เทาะเสียแรงเลยเพื่อนๆนะครับ อันนี้รากน้องเขาสวยเหมือนกันนะครับแต่ไม่ค่อยเยอะนะ เนี่ยสองฝั่ง ครับอันนี้ต้น ด่าง โตเร็วๆนะครับน้องด่าง อันนี้วัสดุเพาะของเพชรเนี่ยเพชรจะยังไม่รดน้ำนะเพื่อนๆเพราะว่าวัสดุเพาะของเพชรเนี่ยมันมีความชื้นพอเหมาะแล้วนะครับ บางคนถ้าวัสดุเพาะเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ชื้นไม่แฉะเหมือนของเพชรนะไม่ชื้นนะก็รดน้ำได้ครับเพื่อนๆแต่อันนี้ของเพชรเนี่ยเดี๋ยวปลูกเสร็จก็เอาวางไว้ใน จริงๆอะรับแดดได้เลยครับรับแดดช่วงเช้าๆนะเพื่อนๆนะครับเพราะเราไม่ได้ทำให้รากเขากระทบกระเทือนอะไรถ้ารากเขากระทบกระเทือนเนี่ยก็ นะครับเอาไว้ที่ร่มก่อนนะครับแรกๆเนาะแล้วก็ นะครับการปลูกเนี่ยเพื่อนๆพยายามอย่าให้ปลูกอย่าให้กลบโคนนะครับเพื่อนๆนะครับ คือให้มันโทษทีครับให้กลบโคนพอดีนะครับแต่อย่าให้มันเหนือขึ้นมาถึงข้อนะเพื่อนๆเพราะเดี๋ยวกลัวว่ามันจะเน่านะครับก็คือให้พอกลบโคนนะเหมือนอันนี้นะครับนี้เลยนะ เห็นไหมฮะ เนี่ยโคนของเขาก็ก่อนที่จะถึงที่เขาจะแตกกิ่งก้านนะครับอย่าให้กลบนะถ้ากลบเนี่ยถ้ามันมีความชื้นเกินไปเนี่ยถ้าเราไปกลบตรงข้อนี้ครับเพื่อนๆนะครับมันอาจจะเน่าได้นะครับดังนั้นเราก็กลบข้างใต้ครับแค่โคนของเขาก็พอนะครับ โอเคครับ พระเอกของเราไปแล้วอีกสักกระถางนะครับเพื่อนๆเผื่อใครแบบยังไม่จะชัดเจนนะครับ เอากระถางไหนดีกระถางนี้ดีกว่า เพื่อนๆดูรากแน่นมากๆครับ แหมเห็นไหมอันนี้หลอด3ต้นก็ ทำแรงเกินเมื่อกี้ ก็กดให้เขาหน่อยหนึ่งนะครับพอเราใส่ดินแล้วเพื่อนๆแต่ไม่ต้องกดแรงมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะไม่ คือให้กดแค่ว่าให้ ดินอะไรอย่างเงี้ยเขากลบโคนเขาแน่นๆนิดนึงแล้วก็ นะครับถ้าเรากดแน่นเกินไปเดี๋ยวรากเขาจะไม่ค่อยเดินนะครับก็เพราะมอนสเตอร่าเนี่ยก็จะเป็นพืชที่ชอบความโปร่งนะครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวเพชรก็ต้องขอตัวไปปลูกที่เหลือให้เสร็จนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนี้นะครับ3กระถางที่เพชรได้ทำไว้เนาะ นะครับ มีน้องด่างหนึ่ง <laughs> น้องด่างของเราด่างเต็ดหนึ่งนะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่าง3ต้นนะครับเพื่อนๆ โชว์น้องด่างหน่อยโชว์น้องด่าง นะครับ เดี๋ยวเพชรก็ต้องขอตัวไปปลูกพวกต้นนี้ให้เสร็จต่อนะครับ เดี๋ยวนะมือเลอะเพื่อนๆแป๊บนึงนะครับมือเลอะ กล้องก็ โอเค เหลือมา เป็นไงครับเพื่อนๆนะครับถ้าเสียงเบาหรือเสียงอะไรไปเนี่ยนะครับเพชรก็ขออภัยด้วยนะพอดีเพชรไม่ได้มีไมค์ไม่ได้มีอะไรเนาะนะครับก็พูดคุยตามธรรมชาตินี่แหละครับอาจจะได้ยินเสียงเบาบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีย้ายกล้านะครับเจ้าต้นมอนเตล่านะครับมอนเตล่าด่างนะแต่อาจจะไม่ด่างมีแค่ด่างต้นเดียวนะครับลงปลูกในกระถางใหม่แล้วก็พร้อมวัสดุปลูกที่จะช่วยให้เขาเนี่ยเติบโตเจริญเร็วนะครับมากขึ้นแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงเขาก็จะรากเดินดีนะครับเหมือนที่เมื่อกี้ตัวอย่างก็เห็นแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูวิธีการเพาะมอนเตล่านะครับเพชรก็ฝากด้วยนะกลับไปดูย้อนหลังในคลิปที่ผ่านมานะครับแล้วก็อันนี้ถือว่าเป็น step 2แล้วนะครับก็แยกเจ้ามอนเตล่าเนี่ยย้ายเจ้ามอนเตล่าจากกระถางนะครับเล็กเนี่ย ลงในกระถางที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ผสมวัสดุปลูกให้เขานะครับใหม่มากขึ้นแล้วเดี๋ยวถ้าต้นเขาโตหลังจากนี้เพื่อนๆนะครับก็สามารถที่จะย้ายเขาได้ครับอาจจะใช้วัสดุปลูกเดิมนะครับ ก็ได้นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้แค่เปลือกมะพร้าวสับเพียวๆอันนั้นก็ไม่ว่ากันเนาะก็บางคนใช้ไม่ต้องยุ่งยากใช้เปลือกมะพร้าวสับเพียวๆเลยก็ได้ครับแล้วแต่นะครับก็ถือว่าเพชรหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าหรือว่าใครๆที่สนใจนะครับเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับยังไงถ้าชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเพชรจะมาทำคลิปอะไรให้ดูต่อนั้นฝากติดตามรับชมด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ